ตื่นหมด
สบายดีทุกคน
สบายดี
กุ๊กกิ๊กมากินเนี่ยเนาะหลังจากที่เราไปอู้ไปซ่อนกระปูอยู่ อัน ห้วยมาแล้วทุกคน อัน
หมดผลม่วงก็มีแต่น้องเดียวหั่นแหละ
ไปกับต้ยเนาะแต่ว่าไปเบิ่งที่ซองต้ยเนี่ยเด้อทุกคนซ่อนกระปูนะต้ยตื่นเต้นขนาดเนาะเพราะว่าบ่เคยซ่อนกระปูหลายๆแบบนี้เทื่ออย่าว่าบ่เคยซ่อนกระปูหลายๆบ่เคยซ่อนเลย
เฮ้ยลาวใช่ไหม
น้องอู้ก็คือกันดิ
โอ้เคยซ่อนตลอด
แต่บ่เคยได้ไล่
โอ้ได้หลายแท้ แต่ว่ามื้อนี้อันได้เทามาทุกคนเซตลาบเทาอันแม่กุ๊กกิ๊กก็อยากกินกุ๊กกิ๊กก็อยากกินกันเลยเฮ็ดกินนำกันเนาะแต่ว่าตุกไปนาเด้อตุกกับแม่ตุกไปนา
อันนั้น
เสี่ยวยาสลี
ถาม
ไปเสียยาสลีฮะ
มี FC บางคนเพิ่นถามว่า อันปูอันนี้บ่กินข้าวว่ะบ่กินข้าวได้เนาะปูอันนี้เนาะ
กินยา
มันอยู่น้ำห้วยมันบ่ได้อันนั้น
กินยา
เออ
มันกินยา
ห้อยเจ้าเยอะหรอวะ
น้อยเยอะเด้ออันนั้นยังบ่เลวซ้ำ
เทามันบ่ทาฟักเด้อเทาอ่อน
ห้อยอยู่อ่างอ่าวไปเสร็จละ
บ่เอ้ยอันนั้นปล่อยมันแล้วไอ้ปล่อยลงห้วยแล้ว
อีตุนมัน
นี่ทุกคนเทา
จ้อย ทางเดินไล่มันสิจ้อย
เดินลายมันจอย
เทาก็เทาธรรมชาติเออ
เทาธรรมชาติซื้อมาในราคา 5,000 กีบนะ20 บาทนี่ทุกคนนี่
ก้อนเดียวอ่ะ
ๆสองก้อนแต่แม่ลาง
ซองก้อนมันเปื้อนละลาง
มัน บ่แม่นมันเปื้อนลูกมันอ่อนมันอ่อนแล้วมันสิไปนำมานั่น
อันนี้มีนอเนาะที่ใส่เนาะแล้วก็เฮ็ดแบบธรรมชาติได้นี่
เพราะว่าหาบ่มีมักทั่วเด้
แข้งแล้วก็มีมาก
เอ
เขือ
อมันคือแล้วก็มากอะเด็กก็มากอะ
เราต้องต้มน้ำปลาแดกนะแม่เนาะตัวไปอาบน้ำมาทุกคน
เออข่าวสองอย่างนี้ห้องตั้งกันบ่
อาบน้ำเลยเป็น มะแข้
บ่มีป่าว่ะ
งธรรมดาและมะแข้งคม
เออ
ภาษาไทยเอิ้นมะเขือพวงกุกกิกอันนี้นะ
เป็นยาได้มาเพื่อพวง
เอามกหัวหอมหัวแห้งใส่แบบนั้น
ใส่ก่อ
เอามามก
กุกกิกไปเอาไป
แม่เมื่อแล้วแม่อย่าลืมไม่แป๊ก
บ่มีป่า
นี่แม่จันกำลังสิจักปลาแดกต้มไว้ใส่น้ำเทาเนาะ
เออ
เฮ็ดแบบสูตรแบบธรรมชาติบ่มีป่นปูป่นปลาได้ทุกคน
เขาสิใส่
ป่า
บางคนเพิ่นมักเพิ่นสิเฮ็ดป่นปูป่นปลาแต่ว่าเฮาหันบ่มีแด้แล้วก็เลยว่าตัวเองบ่มักแล้วก็บ่ใส่
กระทันท่าน
มันกระทันทันโคตร มา
บ่ซอยเลยว่าเท่าเลยนะ
บ่ซอยได้
เดี๋ยวถ้าอีแม่ต้มน้ำแล้วเนาะเจอกันตอนเฮ็ดทุกคน นี่มื้อนี้สปีสิเฮ็ดโอ้สปีเบิ่งข้างล่างอยากคายเฮา
ตัว
เบิ่งข้างล่างจะอยากคายเฮา
อ้าวก็มี FC เพิ่นว่าอัน น้องอู้คืออันเซาปีเพิ่นว่าคือเซาปีเพิ่น
เบิ่งอีกบ้านนึงกับพัดคือเสาคูน เฮาหั่นน่ะ
เดียวนะ อันนี้ลงไปนะใส่เพชรละ
อันนี้ใส่บ่
ใส่นอเพราะว่าเฮาบ่มีหมกทั่วทั่วกับนอกับแทนกัน
ใส่น้ำร้อนก่อนค่อยเสิร์ฟมากันจะมันสิจืดมาก
มาก จ้องเลย
เนี่ยจอง
อันนี้เลยว่ะ
ทักบ่
หืม
เอานี่บ่
เนี่ยอ๋อ
สูตรจะเช่นเดี๋ยววะเบิ่งดู
มัน
คนเลย
น้ำมันสิอันนั้น เพราะว่าน้ำนี่มันกระโบนั้นแล้วมันสิบ่ฮ้อนอันเฮาสิบ่ตาย
ปีหนึ่งกินเทื่อนึงเนี่ยนี่โอ้ยปีตองแล้วปีหนึ่งกินสองเทื่อเนาะ
ต้องดีแล้วที่ประแดกนี่
เจอน้ำสารก็มีแหละ กินอยู่น้ำ
น้ำแห้งพุ่นแหล้วจังมีน้ำสาบ
แต่ว่าน้ำสารบ่แซ่บเท่าๆอันนี้ ส้ม
แม่นน่ะ
ฮะ
บ่แม่ว่าพื้นนางคำมันลูกกระหึ่มมัน
เว้าฟื้น
นางคำมา มันยกเลิก
ประมาณ
นี่
น้ำฮ้อนๆมันจังเทาจังตาย
เป็นน้ำตรงนี้เนาะเป็นนัวไส้ เกลือเราเบียนเลย
ตักเกลือใส่ตึกตึกตึก
เผาทุกคนเอ้ย
สาหร่าย
สลายน้ำจืด
แล้วว่าอัน คนไทยเขาก็ฮ้องเทาอ่ะ
เผาติ
เขาก็กินคือเฮาบ่เนาะ
จักเพิ่นก็สิกินอยู่บ่ล่ะ เมา
กะสิพวกอันภาคอีสานเฮานี่แหละเนาะ
อ่ะ
เอากันเลยมากแข้งมากเขือ
ปีก็ยากอยู่ว่ะ
ยากบ่
เราก็เลยคิดออกว่าจะยาก
เขาเคยตัวกับมักบ่
เอาแม่นาซะไปเสมีนะ
ไปหน้าบ่ทันมา
เอาหอมใส่บ่นี่
จูบ พอแล้วบ่น้ำซ้ำนี่ โอ้โห
ชิมเลย
ซ้อนกลางคืออัน โอ้มักอันนี้ลูกลงใส่เลยเอ้า มือกองตาเจ้าของซองมันซีมก่อน ใช่ปะ
ค่ะ จางบ่
โอ้ถึกมาแค่คมเป็นยังไงเนาะล่ะ
จางบ่
ไม่เลย น้ำปลาบ่
น้ำปลาใส่นิดนึง
น้ำอันนี้ค่ะพอแล้วเนาะ
พอแล้ว
จิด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 พอบ่
พอแล้ว
<laughs>
ไปใส่ถ้วยใส่ถ้วยนี่อ่ะ
ครั้งแรกของปีเด้ ได้ไปเดียวฮันสบ
กินนำกันหลายๆคนจังแซ่บ เข้าบ่เลยนะสปี
เอาเลยป่ะ อันนั้นมันสุภาพเกินไป
กูกี้เอาบ่วง
เอาคือเอาคือบ่ใส่อันนั้น
ใส่เด้อ
เอากลัว
อื้อเนาะ ปลา
มันคือบ่ใส่ข้าวคั่วข้าวไหม้
เย้
จังหอมลาบได้เนาะ พอป่ะ
พอละ
อร่อยแล้ว
ไป
ไปพาเข้าดิ
เอาเข้าอยู่นี่
จัดการพริก
ไป พี่
กินข้าว
ไอ้ยับไอ้ยับ
เอาสผู้เดียวฮัน
เออ
ยังว่า
ตาจะเป็นผู้มีพ่อมีแม่
ด้วยเดียว
แม่เอาถ้วยแม่เอาเข้าแอปเข้าแม่
มีลูกบ่ใช่ถ้วยตัวเยอะตัวนั้น
แอปเข้าเสือ
โอ้ยสมมากินเถาได้แท้เนาะ
กินข้าวของแท้
เนาะเอ้ยนั่นดิไม่เลี้ยงกันหรอ
ฮะ อันเดอ
ปู
เออจะกินกันนี่แน่ว่าจะตำ
นั่นนะ
กินข้าวก่อน
อันนี้เป็นข้าว
กินไหมซิม
บ่มีบ่เห็นเฮาเท้าสับ
อืม
ซิมเบิ้งซิมเบิ้งตัวแซ่บบ่ ซิมเบิ้งแซ่บบ่
ชิมก่อนพ่อก่อนแม่
อืม อืม
แจ่มแจ่ม
อืม
อันใดบ่มีอันใดบ่แจ่มเหรอ
<laughs> โอ้มีอะไรบ่แซ่บ
มันโดดเดี่ยวเกินไป
แต่มันก็แซ่บอีหลีเนาะที่ไหนว่าบ่แซ่บก็บ่คือเนาะ
เป็นได
แต่แม่นี่เด็ก
มันโดดเดี่ยวเดียวได้เกินไป
นับไปลูก
ยังมีปูเลย
อืม
อ่ะกิน
นี่ ไอ้กินบ่ไอ้
หากิน มาแล้วก็ได้กินนั่นกินนี่ครบ
ครับ
กินเทา
สุดจังเมือง
กินเป็นบ่เนาะวันนี้กินเทา
อายกินเป็นบ่
แซ่บมากอันนี้มันบ่ขมว่ะ
ขม
มากนึงคมมาก
หน่วย
แห้ง
นึงบ่คม
น้อยหั่น
บ่มากอ่ะ
หน่วยใหญ่บ่คม
เออนี่บ่คม
เอาตัวนี้ขม
นี่
ลองแล้วบ่ อ่ะ
สามมื้อนะ
มันขมแต่มากเดียวตัวอ่ะลอง
มันจะมักเดียวซั่น
นี่คมนี่คมหมดได้นี่
ปกติอันนั้นเด้
ลูกบ่มักคมมา คมบ้านก่อน
คมแล้วมันก็เศร้า ติดปาก
<laughs>
ว่านบ่
พอละพอละ
แล้วลูกบ้านว่าเป็น
ขม
หยุดแล้วก็แล้ว
แสดงว่ามักกินขมแม่นบ่
ว่านเป็นลมคมเป็นยา
ครับ
น้ำเผามันต้องคุยแบบนี้
อืม
คุยเหรอ อืม
ถ้าเผามันบ่อ่อน ให้มันเกลียวปั้นเขาคือประตูเอง
ลองเสือความมัน
ติวติวติว
เบิ่งแม่น้องกูกิ๊กซ้ำมันเล่าเรื่องกินเดา
เสือไม่เห็นนะผม
คือประตูมันเกลียวสามหอบ
สมัยนั้นว่า สมัยน้อยกินตลอดเลยแม่
กินเอ้ย
กินตลอด
เฮาคือเฮ็ดบ่เป็นวะ
เมื่อกี้มันก็มีห้วยมีห้องไล่มันบ่มี
แม่
ข้าวเชื่อไหม
มันเข้าคายาคาอย่างนี้
แม่กิ๊ก หวานเด้
บ้านมดรถตัวนั้นแท้บ้านมด
ตอนบ้านเมื่อตัวนี้อันตัวค่อยให้เจ้ากินเมื่อกี้มันคือตัวนี้ ตัวนี้บ่เป็นอันเด้อตัวนี้
แม่นกิ๊กลองชิมไหมบ่เป็นอันเดอร์ได้
ถ้ากินไปแล้วจะเป็นได้จ้ะ
มีมักส้มกับซ้อมยำ
แกงปลา
แห้งแสบ
อืม
อืม
ปีนี้กินเทื่อเดียวนี้เด้อ
อืม
ครั้งแรกของปี
อืมแม่นก็ปีนี้ เข้าฤดูอัน ฝนนี่
เอาไอ้ อือหือแซ่บบ่
โอ้อายก็กินเทา
อันนั้น
ไอ้ก็กินเท่า
เอานะ
กุ้มโดดนอนๆนี่
อืม
กุมโดนแม่ไปใส่ช่องแข้ง
เคยกินทึกมากอันแล้วบ่อยากกินต่อเลย คือมาแกงขมล่ะ
อืม
ข้าวปุ้ยเอามันจังบ่ติด
อืม
แม่เนี่ยมักเลยเนาะนี่
อืม
แม่จะวะ
คนเหนือดิ
ไปก็มักเนาะ
ถ้าบ่มัก
ไปไตเขาก็มักเอา
ทั้งพ่อทั้งแม่เลยมัก
อืมคุ้ม
คันไผอยู่เขตนอกๆอะทางสิฮู้กิน
ในเมืองบ่ฮู้เนาะ
เพราะแล้วก็บ่อยู่เขตในเมืองมาก่อนอยู่มอนนอกมาก่อนเนี่ยอยู่ฮงซาวดี อยู่พม่าบ่แม่น
อ่าหวัดดี มีเพลงเสียด้วยของสากันเลย
เจ้าแต่ง
ห้องจ้าสัญญาน่ะ
แมน
ดอนนั้น
เคยไปเหรอ
เฮ้ย
มันก็เคยเด้อ
เฮ้ยองศาเนี่ย
อยู่สัญญา3 ปีไปบุญสร้างเลย
องศาไปเฮ็ดหยัง
ไปบุญสร้าง
เคลื่อนเนี่ย
มีบางปีเดี๋ยวเปลี่ยนกันกับสัญญาเนาะ
อืม อยู่บ้านเวียงแก้วอ่ะ บุญสร้างอยู่บ้านเวียงแก้ว บ้านเมืองลือ บ้านไทลือเวียงแก้ว
ฮะ
กิ๊กกับไอ้บิ๊กก็จนปากไทยสัญญามา
บ่ฮู้ซ้ำ
หนึ่งหนึ่ง
กุกกิ๊กกับบิ๊กนี่เลาะลองไล่อยู่เด้
กินไปกินข้าวเนอะเดี๋ยว
เนาะเลาะลองไล่อยู่เลยเนาะ
เอาไอ้บิ๊กกันมาจากโรงเรียนก็ ห้าหกโรงเรียนนับมัน
อืม
ฮ่าฮ่า ดีตัวมูหลาย
สัญญาป.1ป.2บ้านเฮาป.3ป.4ป.3ภูประมาณ
ปอซีบักเซ
ป .4 ปักเซ
โอ้ไปฮอดปากเซ่พุ่นน่ะ
ป .5 ภูประมาณม.1ม.2อยู่รองซาน
อืม อืม
มสี่
ม .3 ม .3 ที่
เออมสาม
ม.3อยู่แกงนครเวียงจันทน์
เวียง
เลาะลองคณะ
เราจะกลับมาลองสารอีกก่อน
อืม
ครับมาลองสาย
อีกได้ทาง ไอ้เหี้ย
ไอ้อีช้างหนูอีหนัง
เอ้า นี่ได้
อีนาง
ป้ามากระทิมเลยเนาะ
กับแม่เนาะอ่ะ
มาได้ทุกคนกินข้าวนำกัน
อีนางมันเนาะ
อืมนะ
ทุกคำเลย
แล้วก็ยังอีก
นางบักกี้
รอ
ลอย
ตัวก็เฮ็ดแล้วที่มองเขาจะไปนอน
โอ้โหจักแรกคือบุเป็นมองพรไปหมดนะฮะ
บ่แม่นบ่ฮอดพุ่น ไกลกว่านี้ คนน่ะ
อันนั้นน่ะสปีทำดินน่ะนะ
คือไปแล้วลงเบื้องซ้ายมือ
หึ
ทำดิน
บางเฮืองนี้
อืม บางเฮือนะ
ทำดินไกล ทางไปทางเหนือพุ่นนะ
เด้อ
ทำดินกายทางไปทางเหนือก็เดียวทางเหนือ
ทำดินอ่ะ
กายไปทาง
มันก็ไปกินพวกเจ้าไปกินต่ำมานะ
อันนั้นแหละบางเฮืองนั่นเนาะ
บางเฮือ
เอาไม่ว่ะเออ
เก๊กลาพวกแม่
แล้วบางเหืออ่ะนะ
ถ้าไปกินต่ำอยู่สิ
ตัวกับแม่ตัวไป
ฮะ
ตัวกับแม่ตัวไปเลย
ไปซื้อบริษัท
แล้วไปนอนมั้งฮะน่ะ
ร้านมันนั่นด้วยเนาะ
มีต้นไม้อ่ะ
มีต้นไม้มีหยังบ่นั่นถ้าเหือมันบ่มีต้นไม้
ลาพวกแม่
ลูกยาน
บ่มีหัวบ่มีควายวะ
ยานยังเจอ
บ่ย้านดอกเคยหลงป่าแล้ว
เอาน้ำใส่ก่อนลูก
บ่ย่านหัวย่านควายวะ
เอาน้ำเป๊ะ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  เนาะ
บ่มีติ
บ่มีที่บ่ทันงัวควายเห็นบ่
นี่
เนี่ย
เขาก็สิพังไว้สิบ่ ทำแล้วก็สิมัดสิบ่
เป่าเผา
แบ่งใหม่
เจ้านางฟ้า
เอามากระลิ่งมัดอ้อมหัวเข้ามาก็กิ้งกิ้งกิ้ง
เจ้าหานางเฝ้าอยู่ประตูเต้นฮะ ตัวทุกคน
เฮ็ดเป็นยามกัน
จับไม้
ก็ยามหัวแรงด้วยสิวะ พอได้เล่นเกม
นี่เล่นเกมได้
บ่มีสัญญาณบ่สัญญาณโทรศัพท์
จะกินส้มให้กัน
มี
นี่แหละ
บอกไหม
แต่บ่มีสัญญาณเน็ตสิติว่า
ไม่โตเลยนะไม่
โอ้ยพักเอาเลยฮะ
กินอันนี้ต้องให้มีเข่ามีตัวห้อย
เออหอย
มีหัวห้อยแซ่
มันบอกกับปูสินะ
ไอ้พอกเนาะไอ้เนาะ มาชิดาพามา
เปิดมาสิได้ซื้ออ้าย
บ่เนาะ
คนห้องเปิดแทนตัวเองว่าอาย
ผู้ใหญ่ก็ได้คือมีมัดกับห้องอายเลย
เราเป็นผู้ชายแล้วเอิญอายห้องอาย บอกบ็อกเกอร์กันเขายังเอิญอาย อายเสียงคนเรียกว่ามา อาย